แอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าร้อยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันครับและกรณีที่เกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลโอ้ยนี่ครับโอ้ยมาตอนนี้เข้าเบรกโอ้โหดูดูครับดูครับโอ้โหโก่งแทงโก่งแทงนึกว่าเอกชุมพรไม่ใช่ครับ เป็นกังปีน้อย
แทงทีไรนึกถึงผมทุกที
มวยเข่าครับมวยเข่าชุมพรโอ้โหนี่ครับผู้ชนะของเรากังปีน้อยศิษย์อ๊อดพิบูลโอ้โหยกสองคุณเอกมากดเอาอยู่เลยครับมาผ่านไปสามสิบเอ็ดวินาทีของยกที่สอง โอ้นี่ครับเข้าไปขอโทษขอโพยเพื่อนเลยครับโอ้โห มาจังหวะสู้ในกันแล้วครับแล้วก็เหลี่ยมครับเจ้ากังปีน้อยจับได้ดีกว่าครับอือหือโอ้โหนี่ครับ แล้วพอพลาด มาพลาดโอ้โหเสียการป้องกันตัวแล้วก็นี่ครับมาคุณหมอจิรศักดิ์ปุภาชาติก็ขึ้นไปดูอาการของฝ่ายน้ำเงินเจ้าพลอยเงินครับ มาจบเร็วไปหน่อยครับโอ้โหเดี๋ยวเราดูครับมาจังหวะไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ นี่ครับเดินเปิดเกมก่อนด้วยครับพลอยเงิน โอ้โหแล้วก็นี่ครับนี่ครับกำปั้นหมัดนี่ครับโอ้โหหมัดกับเข่าบวกแลกกันแต่ว่าเข่ามันถึงก่อนครับ โอ้โหแล้วดูครับมาพอได้จังหวะได้จังหวะดูแกเสียบดูแกแทง โอ้โหดู มา นี่ครับ ดูครับดูอีกมุมหนึ่ง ยกเสียบโอ้โหดู นี่ครับแทบจะตีเข้ายอดหน้าเลยครับอือหือ นี่ครับ อาจารย์ธีรวุฒิมานี่ครับ